สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ Shine muscat grape cheese pie กันค่ะ ชีสพายตัวนี้นะคะจะประกอบไปด้วย 3 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นส่วนของฐานนะคะ ส่วนที่ 2 คือชีสค่ะ ส่วนที่ 3 คือองุ่น และส่วนสุดท้ายคือเยลลี่ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาตอนที่เสร็จแล้วค่ะ เรามาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ ตัวฐานจะประกอบไปด้วยบิสกิตบดค่ะ และเนยสดรสจืดละลายค่ะ กิ๊บจะพักไว้อุณหภูมิห้องก่อนนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โดยใช้พายยางค่ะ พายยางที่ใช้เป็นพายยางซิลิโคนนะคะ จะดีที่สุดค่ะ สามารถเกลี่ยส่วนผสมให้ลงมาได้อย่างหมดจดเลยค่ะ พิมพ์ที่ใช้วันนี้จะเป็นพิมพ์อลูมิเนียมนะคะ สามารถถอดก้นได้ขนาด 3 ปอนด์ เมื่อพายยางเกลี่ยได้ระดับหนึ่ง กิ๊บก็จะใช้ช้อนค่ะในการอัดให้แน่นเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ลักษณะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ กิ๊บนะคะจะนำไปพักไว้ในตู้เย็นค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็จะเป็นการทำตัวครีมชีสค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบนะคะ ขั้นตอนแรกกิ๊บจะทำการบลูมเจลาตินค่ะ โดยการใช้ช้อนโต๊ะนะคะ ตักน้ำสะอาดลงผงเจลาตินค่ะจำนวน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ สิ่งสำคัญในการผสมเจลาตินนะคะ เราจะต้องผสมให้เข้ากันนะคะ โดยไม่ให้หลงเหลือเม็ดหรือผงเจลาตินที่ยังไม่โดนน้ำนะคะ จากนั้นกิ๊บจะพักไว้ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กิ๊บจะตักเนยนะคะ ลงโถผสมค่ะ โถผสมนะคะ กิ๊บเตรียมครีมชีสลงไปไว้ในนั้นแล้วนะคะ กิ๊บก็ตักเนยลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้สิ่งสำคัญนะคะ นั่นก็คือการใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ ผสมส่วนผสมไม่ให้เหลือเม็ดเลยนะคะ เม็ดที่ว่าเนี่ยก็คือเม็ดครีมชีสหรือเม็ดเนยค่ะ เราจะต้องตีให้เนียนค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยนะคะ ระหว่างนี้กิ๊บก็จะใช้พายยางเนี่ยปาดขอบโถแล้วก็ปาดก้นด้วยนะคะ เผื่อมีส่วนผสมที่ยังไม่ถูกตีแล้วเป็นก้อนค่ะ จากภาพนะคะก็เห็นว่าเนียนดีแล้วนะคะ กิ๊บก็จะใส่นมข้นค่ะ เป็นนมข้นหวานนะคะ เพื่อนๆเลือกใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ จากนั้นกิ๊บจะใช้ตะกร้อมือในการวนส่วนผสมก่อนนะคะ ยังไม่เปิดเครื่องนะคะ จากนั้นเริ่มที่ speed ต่ำก่อนค่ะ เมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีก็ปรับ speed เป็นแรงสุดได้เลยนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ กิ๊ฟก็จะทำการเวฟเจลาตินค่ะ 15 วินาทีในไมโครเวฟนะคะ แล้วก็พักไว้ให้หายร้อนนิดนึงค่ะ ระหว่างนี้กิ๊ฟก็จะตีวิปปิ้งครีมนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นลักษณะนี้ก็คือกิ๊ฟนำไปแช่ในช่องแช่แข็งนะคะ ตัวผิวจะเป็นน้ำแข็งแต่ว่าด้านในยังเป็นน้ำอยู่ กิ๊ฟก็จะใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีจนตั้งยอดอ่อนค่ะ เราจะต้องแช่วิปปิ้งครีมให้เย็นจัดนะคะ จะทำให้ง่ายในการตี แล้วก็ขึ้นฟูเร็วมากๆเลยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ตั้งยอดอ่อน จากนั้นกิ๊ฟก็จะนำเจลาตินที่ไปเวฟมานะคะ มาค่อยๆเทเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ลงไปในส่วนผสมของครีมชีสค่ะ ระหว่างนี้ก็จะเปิดตะกร้อไฟฟ้า speed ต่ำไปด้วยนะคะ เพื่อที่ตัวเจลาตินของเรานะคะ จะได้ผสมเข้ากับตัวครีมชีสอย่างเร็วที่สุดค่ะ จากนั้นกิ๊ฟก็จะตักวิปปิ้งครีมที่ตีเมื่อสักครู่นะคะ ลงไปผสมค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ กิ๊ฟจะไม่ใช้ตะกร้อไฟฟ้าแล้วนะคะ กิ๊ฟจะเปลี่ยนมาใช้เป็นพายยางในการผสมแทนค่ะ ผสมอย่างเบามือนะคะ แล้วก็เช็คให้ดีนะคะว่าครีมชีสกับวิปปิ้งครีมเข้ากันดีแล้วนะคะ เมื่อเพื่อนๆเห็นว่าเข้ากันดีแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะเทลงพิมพ์ได้เลยนะคะ จากในภาพจะมีความเป็นดึงๆนะคะ เริ่มเซตตัวเบาๆแล้วนะคะ เวลาเทลงไปก็จะมีความคงรูปเล็กน้อยค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แบบนี้เทลงพิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ที่เตรียมมาไว้เมื่อสักครู่นะคะ ถ้าเกิดส่วนผสมของใครเนี่ยมีลักษณะเหลวมากเลยนะคะ ก็สามารถที่จะนำเข้าตู้เย็นก่อนที่จะวางองุ่นได้เลยค่ะ กิ๊ฟก็จะทำการเอียงพิมพ์นะคะ เขย่าเล็กน้อย แล้วก็กระแทกพิมพ์เบาๆค่ะ เพื่อให้หน้าเรียบนะคะ ต่อมาเป็นส่วนขององุ่นค่ะ วันนี้เลือกใช้ Shine muscat นะคะ จากที่เห็นนะคะก็คือกิ๊ฟได้นำไปล้างน้ำสะอาดแล้ว กิ๊ฟก็จะเลือกลูกที่มีลักษณะแข็งตึงนะคะ ดึงหลุดออกจากขั้วนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้ง ถ้าเกิดลูกไหนมีขั้วดำๆนะคะ หรือว่าลูกเป็นแบบอ่อนๆเหี่ยวๆ ก็คือไม่นำมาใช้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เค้กเราเสียได้ค่ะ เมื่อได้ปริมาณตามที่ต้องการแล้วนะคะ กิ๊ฟก็จะนำมาเรียงนะคะ บนหน้าครีมชีสของเราเลย โดยเริ่มจากขอบนอกนะคะ เรียงวนเข้าไปค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่ชำนาญนะคะ ในการตัดเค้กที่เป็นผลไม้แบบนี้นะคะ ก็อาจจะเว้นตรงกลางเอาไว้ไม่ต้องวางองุ่นนะคะ ก็ให้เป็นเนื้อเยลลี่เลย ก็จะตัดง่ายกว่าค่ะ นำไป แช่ตู้เย็นพักไว้นะคะ จากนั้นเรามาทำตัวเยลลี่กันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมนะคะ เริ่มแรกเราจะบลูมเจลาตินค่ะ ตักน้ำสะอาด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปในผงเจลาติน ผสมให้เข้ากันเหมือนเช่นเคยค่ะ กิ๊บก็ใช้ช้อนนะคะ ช่วยนิดนึง เพราะว่าในการบลูมเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่น้ำน้อยนะคะ มันจะผสมยากนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ กิ๊บก็จะนำน้ำใส่หม้อตั้งไฟนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายเบเกอรี่นะคะ ที่มีลักษณะละเอียดมากๆเลย แล้วก็ ละลายได้ง่ายนะคะ ลงไปในหม้อ จากนั้นจะใช้ตะกร้อมือค่ะ ผสมนะคะให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดสักพักค่ะ จากนั้นก็จะใส่เนื้อองุ่นนะคะ เพิ่มกลิ่นนิดนึงค่ะ เมื่อเดือดนะคะ ก็จะใส่ตัวเจลาตินที่เราบูมเอาไว้ค่ะ ในขั้นตอนนี้สิ่งสำคัญเพื่อนๆต้องคนตลอดเวลานะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเจลาตินอาจจะนอนก้นแล้วไปติดที่ก้นหม้ออาจจะทำให้เกิดการไหม้ได้ ก็จะใช้เวลาสักพักค่ะ ฟองที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เดี๋ยวจะหายไปเมื่อเจลาตินนะคะ ละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้ตัวส่วนผสมของเยลลี่แล้วนะคะ กิ๊บก็ได้ทำการวัดอุณหภูมิให้ดูนะคะ ได้ 84 องศา เจลาตินก็คือละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดไฟเลย แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ เพิ่มรสให้มันสดชื่นแล้วก็สว่างขึ้นค่ะ หากใครสามารถซื้อน้ำองุ่นไชน์มัสคัทได้นะคะ แล้วมีลักษณะใสเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ เพียงแค่ใส่เจลาตินเข้าไปเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้พักจนอุณหภูมิอยู่ที่ 38 ก็สามารถที่จะนำมาเท ลงบนพิมพ์ชีสพายเราได้แล้วค่ะ กิ๊บก็จะใช้ ตะแกรงนะคะในการกรองเศษเนื้อมะนาวที่เราเทลงไปเมื่อกี้นะคะ เพื่อให้น้ำเยลลี่ของเราเนี่ยมีลักษณะที่ใสนะคะ เพื่อนๆก็เทลงบนเนื้อองุ่นนะคะ เพื่อกันการละลายของตัวครีมชีสค่ะ หากละลายนะคะ ก็อาจจะทำให้ตัวเจลาตินของเรานะคะ มีลักษณะขุ่นได้ค่ะ หลังจากนี้นะคะ กิ๊บก็จะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ในช่องปกตินะคะ ในช่องตู้เย็นปกติเลยนะคะ 3 ชั่วโมงค่ะ และนี่นะคะก็คือ ชีสพายที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิ๊ฟก็จะใช้มีดนะคะที่มีลักษณะปลายแหลมเล่มแคบๆแล้วก็บางๆนะคะ กรีดขอบนะคะ จะกรีดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวเยลลี่เนี่ยมีลักษณะแน่นนะคะ ก็จะค่อยๆหมุนแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะนี้หมุนไปเรื่อยๆจนครบวงนะคะ เมื่อครบวงแล้วนะคะ กิ๊ฟก็จะหาอุปกรณ์นะคะ ที่จะใช้รองพิมพ์นะคะ รองก้นพิมพ์นะคะ เพื่อใช้ในการถอดค่ะ กิ๊ฟก็จะใช้มือทั้ง4นะคะ ประคองข้างใต้นะคะ ระหว่างนี้ก็ใช้หัวแม่มือนะคะ กดลงมาค่ะ มันจะออกง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องใช้พลาสติกในการที่จะพันรอบเค้กก่อนเทครีมชีสหรืออะไรใดๆนะคะ และนี่นะคะเพื่อนๆก็จะได้ เค้กปอนด์นะคะ ขนาด 3 ปอนด์เป็นองุ่นไชน์มัสคัทชีสพายค่ะ กิ๊ฟจะใช้ ตัวแบ่งเค้กนะคะจำนวน 12 ชิ้นนะคะ วันนี้กดเบาๆให้เป็นรอยเพื่อเป็น guideline ในการตัดเค้กนั่นเองค่ะ มีดที่ใช้นะคะ ก็จะต้องเป็นมีดที่ค่อนข้างคมเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเฉือนเนื้อองุ่นเนี่ยจะได้ขาดเลยนะคะ หากมีดไม่คมเนี่ยเวลาเรากดมีดลงไป ตัวองุ่นเนี่ยอาจจะหลุดออกมาได้นะคะ จากตัวเยลลี่ ระหว่างที่กิ๊บตัดนะคะ มันก็อาจจะมีองุ่นตกลงมาบ้าง ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ในการพันเค้กหรือแรปเค้กเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะประกอบกลับเข้าไปได้คืนค่ะ อันนี้กิ๊บก็คือทำการสาธิตตัดให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ ตัวเค้กที่มีลักษณะ สามเหลี่ยมคมๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือ Shine muscat grape นะคะชีสพายค่ะ
ดูคลิปจบแล้วกิ๊ฟฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊ฟในการทำคลิปดีๆออกมานะคะ